รู้ปัดครับ
ปิดประตู เฮ้ย เข้ามาทำไมอะ หมายถึงว่าให้ออกไปข้างนอกแล้วปิดประตูไม่ใช่เข้ามาแล้วปิดประตู
เอ๊ะ ผมไม่ต้องออกก็ได้นะครับเพราะว่าห้องนี้ก็ห้องผมเหมือนกัน
จะบ้าเหรอห้องฉันห้องนายอะไรออกไป
อ้าวก็เราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ จะแต่งงานกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมอ่ะก็ต้องมีสิทธิ์อยู่ในห้องนี้ด้วย
ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะออกไปเข้ามาทำไม
ทำไมอะครับ สรุปว่า เราไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆใช่ไหม
เออ
แน่ ไม่เถียงแสดงว่ายอมรับ
อย่าอย่าเข้ามานะ
โหคุณ ยกโทษให้ผมเหอะ ผมรู้ว่าก่อนหน้านี้ผมอาจจะ เลวร้ายแต่ว่าตอนนี้ผมความจำเสื่อมแล้วนะ ถือว่า reset เริ่มต้นกันใหม่ ดีกันนะ
อย่า
ดีกันนะ
ออกไป
ดีกันนะ
ออกไปอย่าเข้ามาออกไป ไม่
นะดีกันนะ
ออกไปไงอย่าเข้ามา
ดีกันนะ
ออกไป
เฮ้ย
อะไรเจ๊อะไรอะไร
ก็ยายพี่ปัดกำลังจะอ่อยพี่ต้นน้ำมาสิ
อืม
ไม่ได้ฉันจะไม่ยอมให้มาอ่อยผู้ชายของฉันแน่โดนแน่พี่ปัด
ค่อยๆลงนะเจ๊นะ เอ้า เอ้า เจ๊เจ๊
เจ๊ออกไป
นะดีกันนะ
ไม่ดีอะไรออกไป เฮ้ยออกไปสิไม่
ไปไปค่อยๆลุกค่อยๆลุก ไหวไหมเนี่ย เอาไงลุยเลยปะ
ไว้ ลุย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
จับก้นทำไมอะเจ๊ปวดขี้เหรอ
ขี้บ้าเห็นไงลงขนาดนี้โง่
เอาไงสรุปจะลุยไม่ลุย
ลุย ลุยไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไปโรงพยาบาลเนี่ยไปก็ไปไปเจ๊ไป
ฝากไปก่อนเถอะพี่ปัด
อืมเดินไม่ไหวสิเจ๊แหม
โอ้ จะรีบไปไหนเรา
ถือว่าแม่สร้างบรรยากาศให้กันแล้วกันนะไอ้ลูกปัด
ไอ้ลูกหิน มาเงียบๆให้ซุ้มให้เสียงเดี๋ยวแม่ก็หัวใจวายตายกันมาดิ
แล้วแม่ปิดไฟทำไมเนี่ย กะเปิดโอกาสให้หน้าผีดิบมันเหรอ
ก็
แม่ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย แม่เห็นพี่ปัดเป็นลูกอยู่ไหม
ก็เห็นนะสิวะ ถึงอยากให้มันได้ดีไง
ด้วยการจับผู้ชายเนี่ยนะ ฉันไม่ยอมแม่หรอก
ปล่อยฉันนะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยก็ก็คุณเป็นคนกอดผมก่อนเองอะ
บ้าเหรอมันจะมากเกินไปแล้วนะปล่อยปล่อยฉัน
ก็เราเป็นแฟนกันเนี่ยคุณกอดปกติ
เฮ้ยไม่ปกติไม่ปกติเป็นแฟนก็ห้ามกอดไม่มีสิทธิ์กอดอะไรทั้งนั้นออกไป
อะไรอะคุณกอดก็ไม่ให้กอดแถมยังจะไล่ออกไปอีกนี่สรุปแล้วเรา เรา ไม่เคยมีอะไรกันเหรอ
โว้ยก็ไม่มีสิบ้า จะบ้าเหรอฉันจะไปมีอะไรกับนายได้ไง
โถ่เอ้ยตอนแรกผมก็นึกว่าที่คุณโกรธผมนี่ก็เพราะว่าเรามีอะไรกันแล้วผมไม่รับผิดชอบซะอีกอะ เออ คุณนี่ก็ รักนวลสงวนตัวเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ลูก ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ลูกหิน แกจะเอาใช่ไหม
แม่จับพี่ปัดใส่พานยกให้หน้าผีดิบนั่นขนาดนั้นอะฉันไม่ยอมแม่หรอก เพื่อปกป้องพี่ปัดอะ ฉันไม่ยอมแม่หรอก
แก แก แกจำไว้นะจำไว้
โอ้ โอ้ย
จำไว้นะ อย่าเข้ามาในห้องฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตอีก
โอ้ ทำไมโหดจังวะ นี่ทำกับคนที่กำลังจะแต่งงานด้วยแบบนี้เลยเหรอ เมื่อก่อนชอบไปได้ไงวะเนี่ย
ก็ดันไปรักคุณคุณแล้วโทษทีครับไม่ตั้งใจ ก็ดูสิครับลงอีกแล้ว